สวัสดีครับบ้านเต่าไฮเทคนะครับวันนี้เรามี นวัตกรรมตัวใหม่นำเข้ามาจากไต้หวันแท้นะครับตัวนี้นะครับ นี่ครับ ก็เวลาเปิดเครื่องเปิดเครื่องด้านข้างนะครับเปิดเครื่องด้านข้าง ถ้าเป็นจานอุดตูดนะครับกดปุ่มนี้นะครับปุ่มบนนี้นะครับหนึ่งครั้งนะครับ เดี๋ยวเรามาเทสกันดูนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวจับต่ำเวอร์ชั่นเดียวนะครับรุ่นใหม่ล่าสุดเลยนะครับเพิ่งเข้ามา อ่าครับเดี๋ยวเอาอนุญาตเป็นหน้าลายไปเลยนะครับเพื่อความว่องไวนะครับ เครื่องสั่นเล่นต่ำนะครับเครื่องไม่สั่นแล้วไม่ต้องเล่นนะครับอันนี้เครื่องไม่ส่งนะครับ หกห้าสามครับ แต่นี้เครื่องส่งมานะครับ ห้าเอียวเอียวนะครับต่ำครับโอ้โห ตอนนี้เครื่องก็ส่งมานะครับได้ยินไหมครับ ห้าสามสองครับต่ำครับ อันนี้เครื่องไม่ส่งครับ หกหกสี่นะครับ ตอนนี้เครื่องส่งนะครับ สามสามสองครับโอเคครับเดี๋ยวเรามาเทสเป็นลูก เอ่อลูกใสกันดูบ้างนะครับ ระยะห่างได้ประมาณ สามถึงห้า เมตรนะครับ ตอนนี้เครื่องไม่ส่งครับเป็นรุ่นนี้จะเป็นชาร์จไฟนะครับผมชาร์จทีนึงก็ใช้ได้ประมาณแปดชั่วโมงนะครับ ตอนนี้เครื่องส่งนะครับ เป๋าสามนะครับต่ำนะครับผมเก้าแต้ม ตอนนี้เครื่องไม่ส่งครับ สี่ห้าหกนะครับ ตอนนี้เครื่องส่งมานะครับนี่ครับเป็น สองสามสี่ก็เครื่องทำงานอยู่ประมาณนี้นะครับพอเป็นตัวช่วยให้เราได้นะครับผมเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดนำเข้ามาของแท้นะครับรูปร่างสวยงามครับผม อันนี้นะครับนี่ ครับถ้าเกิดว่าอาจารย์อุตูดกดตรงนี้หนึ่งครั้งนะครับก็ฝากคลิปนี้ด้วยครับขอบพระคุณมากครับ